วันหนึ่ง เรือเร็วของสถานีข่าวช่องดังแล่นมาถึงเกาะพร้อมพิธีกรคนดังจากรายการเจาะชีวิตคนรอดเกาะ นักข่าวหญิง ยิ้มสู้แดดมือถือไมค์วันนี้เราจะมาพูดคุยกับลุงสมปองผู้รอดชีวิตในตำนานจากเกาะร้างกลางทะเลค่ะ ชายชราผิวขาวซีดลุงสมปอง ดีใจหลาย โอ้ยหลานเอ้ยลุงรอคนมาฟังเรื่องของลุงมาเป็น10 ปีเลยเด้อ นักข่าว เริ่มสัมภาษณ์ ลุงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าวันแรกที่ลุงมาติดเกาะลุงเอาตัวรอดยังไง ชายชราผิวขาวซีดลุงสมปอง กล่าวขึ้นทันที ตอนนั้นลุงพายเรือมาหาปลา แล้วคลื่นมันซัดอึก แล้วเรือก็ล่มลุงเลยต้องว่าย ทันใดนั้น นักข่าว หน้าซีดเสียงสั่น แป๊บหนึ่งนะคะลุงคือว่าขอโทษค่ะ พอดีเมื่อเช้ากินส้มตำปูปลาร้าใส่กุ้งดิบ ตอนนี้มันปั่นป่วนในลำไส้มากเลยค่ะ ผู้ช่วยนักข่าว รีบประคอง น้องนักข่าวขอลุงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้รายการหน้ามาใหม่ ทีมข่าวรวบของวิ่งไปที่เรือเร็วอย่างเร็วจีท่ามกลางเสียงคลื่นลุงยังพูดไม่จบ ชายชราผิวขาวซีดลุงสมปอง ยืนงงพร้อมท่าทางยังเล่าไม่สุด แล้วตอนนั้นลุงก็ไปเก็บมะพร้าวอ้าวไปแล้วติ เรือแล่นจากไปทันทีทิ้งลุงกับเสียงลมทะเลไว้อยู่ข้างหลัง ชายชราผิวขาวซีดลุงสมปอง ถอนหายใจหนักๆมองท้องฟ้าเศร้า สุดท้ายก็ติดเกาะคือเก่าบ้านก็ยังกลับบ่ได้